ณอำเภอนาคำน้อยดินแดนที่ซ่อนตัวอยู่ชายขอบป่าเขาแม้จะอยู่ไม่ไกลจากความเจริญของตัวเมืองอุบลราชธานีแต่ชีวิตของผู้คนที่นี่ยังคงเรียบง่ายราวกับกาลเวลาเดินช้ากว่าที่อื่นชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาทำไร่มันสำปะหลังบ้างก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเล็กๆในตลาดเช้าที่คึกคักเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะกลับสู่ความสงบดังเดิมที่นี่ไม่ค่อยมีเรื่องวุ่นวายอะไรนักผู้คนรู้จักกันแทบทั้งอำเภอแต่หลายเดือนมานี้ความสงบสุขเริ่มถูกกัดกร่อนด้วยการตั้งด่านลอยของตำรวจนอกรีตนายหนึ่ง พวกเขาไม่ได้มาเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยแต่เพื่อรีดไถเงินจากชาวบ้านตาดำๆด้วยข้อหาเล็กๆน้อยๆที่ถูกขยายให้เป็นเรื่องใหญ่โตชาวบ้านต่างเอือมระอาแต่ไม่มีใครกล้าต่อกรนายตำรวจคนนั้นคือดาบตำรวจชาญหรือที่ชาวบ้านแอบเรียกกันลับหลังว่าดาบเถื่อนรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำแดดใบหน้าบึ้งตึงอยู่เสมอและน้ำเสียงที่ดังลั่นราวกับจะให้กระจกแตกเป็นเสียงเสียงเขาขึ้นชื่อเรื่องความกร่างและอารมณ์ร้อนหากมีชาวบ้านคนไหนเผลอโต้เถียงเพียงเล็กน้อยมือไม้ของเขาก็พร้อมจะทำงานไม่ว่าจะกระชากคอเสื้อผลักอกหรือทุบโต๊ะเสียงงด อังแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขยาดที่สุดคือนิสัยที่ชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มเหงใครก็ตามที่ไม่ยอมทำตามความต้องการของเขาน่าเศร้าที่เรื่องร้องเรียนของชาวบ้านไม่เคยถูกส่งไปถึงไหนดาบชาญจึงย่ามใจและรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย เช้าวันนั้นแสงแดดอ่อนๆเพิ่งทอประกายพ้นทิวไม้อากาศยังคงเย็นสบายกลิ่นดินชื้นๆที่หลงเหลือจากฝนตกเมื่อคืนยังคงอบอวลไปทั่วณถนนสายหลักของอำเภอนาคำน้อยรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงสดคันหนึ่งค่อยๆชะลอจอดหน้าร้านกาแฟโบราณที่ตั้งอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่บนรถนั้นมีหญิงสาวรูปร่างบอบบางอายุราวยี่สิบสามปีใบหน้าของเธอดูสงบเยือกเย็นผิวสีน้ำผึ้งเนียนละเอียดผมยาวสลวยถูกรวบไว้อย่างเรียบร้อยเธอชื่ออัญชันเพิ่งย้ายกลับมาอยู่นาคำน้อยได้เพียงสองสัปดาห์หลังจากไปใช้ชีวิตและเรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพหลายปีอัญชันเลือกกลับมายังบ้านเกิดของแม่เพื่อพักใจหลังจากสูญเสียพ่อไปอย่างกระทันหันด้วยอุบัติเหตุแม้จะยังดูเป็นสาวน้อยแต่แววตาของเธอกลับมีความนิ่งลึกแฝงอยู่ราวกับว่าเธอเก็บงำเรื่องราวบางอย่างไว้ภายในใจ เธอจอดรถแล้วเดินไปสั่งโอเลี้ยงแก้วหนึ่งชาวบ้านสองสามคนที่นั่งอยู่ก่อนแล้วทักทายอย่างเป็นมิตรน้องอัญชันจะไปตลาดเหรอจ๊ะป้าเจ้าของร้านเอ่ยถามข้าป้าว่าจะไปซื้อของเข้าบ้านหน่อยอัญชันตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆที่มุมปากเธอนั่งลงบนม้านั่งยาวยังไม่ทันที่หยดน้ำแข็งในแก้วจะละลายหมดเสียงท่อมเตอร์ไซค์ที่ดังกระหึ่มก็แว่วมาจากสุดถนนรถวิบากสามคันเปิดไฟไซเรนเล็กๆแล่นตรงมาด้วยความเร็วชาวบ้านที่กำลังพูดคุยกันอย่างออกรถต่างพากันเงียบกริบทุกสายตาจับจ้องไปยังกลุ่มรถด้วยความกังวลมาอีกแล้วเจ้าของร้านพบ อื้อมอพำเสียงแผ่วดาบตำรวจชาลงจากรถพร้อมกับลูกน้องอีกสองคนพวกเขาเริ่มเดินตรวจรถของชาวบ้านที่จอดอยู่รอบๆร้านทั้งที่ไม่มีการประกาศตั้งด่านอย่างเป็นทางการ ลุงสองคนที่กำลังจะขี่รถพ่วงข้างไปไร่ถูกเรียกให้เปิดกระเป๋าและแสดงทะเบียนรถก่อนจะถูกตะคอกใส่ด้วยข้อหาเอกสารไม่ชัดเจนทั้งๆที่ทุกอย่างครบถ้วนอัญชันมองเหตุการณ์นั้นจากมุมของเธอดวงตาหรี่ลงเล็กน้อยแววตาฉายความไม่พอใจอย่างชัดเจนแต่เธอยังคงนิ่งเงียบดาบชาเหลือบไปเห็นมอเตอร์ไซค์สีแดงสดของอัญชันสีสันที่โดดเด่นและป้ายทะเบียนที่ดูใหม่ทำให้มันกลายเป็นเป้าสายตาทันทีเขาเดินอาดอาดเข้ามาด้วยท่าทางวางอำนาจรถใครวะเขาถามเสียงดังอัญชันลุกขึ้นยืนอย่างสุภาพรถของดิฉันเองค่ะดาบชาญมองเธอตั้งแต่หัวจรดเอ ท่าใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเหมือนเห็นเหยื่ออันโอชหญิงสาวหน้าตาสวยมาคนเดียวท่าทางไม่น่าจะกล้าต่อกรใบขับขี่ทะเบียนรถเขาออกคำสั่ง อัญชันหยิบเอกสารทุกอย่างออกมาอย่างครบถ้วนแต่ดาบชาญเพียงแค่ปลายตามองแล้วพูดว่าไอ้ภาษีนี่วันหมดอายุมันดูไม่ค่อยชัดนะแบบนี้โดนใบสั่งได้เลยอัญชันประหลาดใจขอโทษนะคะคุณตำรวจดิฉันเพิ่งไปต่อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองแค่ยังใหม่อยู่เลยดาบชาญเดาะลิ้นเสียงดังอย่ามาเถียง ข้ารู้ดีกว่าหน้าว่าอันไหนถูกอันไหนผิดน้ำเสียงของเขาดังขึ้นจนชาวบ้านหันมามองอัญชันไม่ชอบการเป็นจุดสนใจแต่เธอก็ยังคงความสงบไว้ดิฉันไม่ได้เถียงค่ะถ้าดิฉันผิดจริงรบกวนชี้แจงหน่อยได้ไหมคะว่าผิดตรงไหนคำพูดที่สุภาพแต่ตรงไปตรง หานั้นทำให้ดาบชาญหงุดหงิดยิ่งขึ้นเขาไม่ชอบให้ใครมาตั้งคำถามถ้าไม่อยากเรื่องมาก ก็จ่ายค่าดำเนินการมาก็แล้วกันเขายื่นข้อเสนอ สามพันห้าร้อย บาท อัญชันเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาที่เคยอ่อนโยนเมื่อครู่กลับใช้แววคมปลาบดิฉันไม่ผิดและดิฉันจะไม่จ่ายในสิ่งที่ไม่ได้ทำค่ะความอดทนของดาบชาญขาดผึงเขาเอื้อมมือไปคว้าแฮนด์มอเตอร์ไซค์ของอัญชันแล้วกระชากอย่างแรงโครม รถมอเตอร์ไซค์ล้มลงกระแทกพื้นถนนเสียงเหล็กกระทบปูนดังลั่นจนชาวบ้านพากันสะดุ้งแกนี่มันหัวดื้อนักใช่ไหมดาบชาญตะคอกรู้กฎหมายบ้างหรือเปล่าฮะ ถ้าตำรวจเขายังพูดไม่ทันจบอัญชันจ้องมองเขาเขม็งมีบางอย่างในแววตานั้นที่เปลี่ยนไปมันเย็นชาลึกล้ำและทิ่มแทงชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาด หญิงสาวที่เมื่อครู่ยังดูนุ่มนวลธรรมดา บัดนี้กลับแผ่รังสีบางอย่างที่น่าเกรงขามออกมาเจ้าของร้านกระซิบกันแววตาของแกเปลี่ยนไปดาบชันเดินเข้ามาอีกครั้งใช้หลังมือตบแก้มอัญชันเบาๆอย่างดูถูกได้ยินที่ข้าพูดไหม อย่ามายืนทำตาแข็งแต่ทันใดนั้นเองลมรอบๆตัวพวกเขาก็เคลื่อนไหวอย่างน่าประหลาด ใบไม้แห้งที่กองอยู่ข้างทางหมุนคว้างขึ้นสู่อากาศทั้งที่ก่อนหน้านี้ลมสงบนิ่งอัญชันก้มหน้าลงเล็กน้อยน้ำเสียงของเธอต่ำแต่ชัดเจนคุณตำรวจขยับแต่ต้องตัวดิฉันเสียงนั้นไม่ใช่คำขู่แต่มันมีบางอย่างที่ทำให้คนฟังขนลุกซู่ลูกน้องสองคนของดาบชาญเผลอก้าวถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัวชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันเสียงดังขึ้นด้วยความที่เคยตัวดาบชาญไม่สนใจสัญญาณเตือนใดๆเขากลับยิ่งได้ใจก้าวเข้าไปกระชากคอเสื้อของอัญชันทันใดนั้น ปัง เสียงดังสนั่นราวกับมีของหนักหล่นกระแทกดังมาจากด้านข้างป้ายบอกทางที่ทำจากเหล็กซึ่งปักอยู่อย่างแน่นหนาจู่ๆก็หักโค่นลงมาเองโดยไม่มีใครแตะต้องชาวบ้านพากันตกใจอุทานป้าคนหนึ่งยกมือขึ้นปิดปากตายแล้ว มันล้มลงมาเองได้ยังไง ศีรษะของดาบชาญหันขวับไปตามเสียงก่อนจะหันกลับมาจ้องหน้าอัญชันหญิงสาวยังคงยืนนิ่งสงบแต่แววตาของเธอกลับมืดลงเป็นแววตาที่ไม่ควรจะมีในหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งชายชราที่นั่งอยู่ริมร้านพึมพำเสียงแผ่ววิชาคงกระพัน หรือว่าจะเป็นของเก่าของปู่ครูอินวิชาคงกระพัน วิชาโบราณที่ว่าด้วยการป้องกันพยันตรายทำให้ผู้ครอบครองไม่ระคายผิวจากศาสตราวุธและแรงปะทะเป็นวิชาที่สืบทอดกันเฉพาะในสายเลือดไม่ใช่สิ่งที่ใครจะเรียนรู้กันได้ง่ายๆดาบชาญเริ่มรู้สึกประหลาดแต่ทิฐิของเขาสูงเกินกว่าจะยอมรับเขากระชากเสียงถามแกเป็นใครกันแน่วะ อย่ามาทำตัวลึกลับอัญชันค่อยๆก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว สายตาของเธอยังคงจับจ้องที่ดาบชาญไม่วางตาก้าวย่างมั่นคงเสียงลมรอบกายเปลี่ยนไปอีกครั้งคล้ายกับมันกำลังหมุนวนอยู่รอบตัวเธอดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันไม่ผิด เพราะฉะนั้นอย่าปฏิบัติต่อดิฉันเหมือนเป็นอาชญากรเมื่อดาบชาญตั้งใจจะผลักเธออีกครั้งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นทันทีที่มือของดาบชาญสัมผัสโดนหัวไหล่ของอัญชันผลัก ร่างใหญ่โตของดาบชาญกระเด็นถอยหลังไปราวกับถูกพลังที่มองไม่เห็นกระแทกเข้าอย่างจังเขาล้มลงไปกองกับพื้นถนนฝุ่นตลบชาวบ้านร้องอุทานด้วยความตกใจลูกน้องของเขายิ่งถอยห่างออกไปอีกด้วยความกลัวดาบชาญพยุงตัวลุกขึ้นด้วยใบหน้าที่ทั้งตกใจและโกรธจัดแกทำร้ายเจ้าพนักงานแต่ทว่าอัญชันเพียงแค่ส่ายหน้าช้าๆดิฉันยังไม่ได้แตะต้องตัวคุณตำรวจเลยด้วยซ้ำและนั่นคือความจริงทุกคนในที่นั้นเห็นอย่างชัดเจน บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นอีกระดับอากาศรอบๆถนนเล็กๆสายนั้นพลันหนักอึ้งขึ้นมาทันทีในดวงตาของอัญชันมีประกายสีน้ำตาลทองวาบขึ้นอย่างผิดปกติลมพัดแรงขึ้นใบไม้จากต้นมะขามร่วงกราวลงมาราวกับถูกบางสิ่งดึงรั้งไว้ชาวบ้านยิ่งมั่นใจว่าหญิงสาวคนนี้มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดาบางอย่างที่เหนือมนุษย์แต่ถึงกระนั้นอัญชันก็ยังคงพยายามสะกดกลั้นตัวเองเธอไม่ต้องการทำร้ายใครเธอเพียงแค่ต้องการความเป็นธรรมเธอมองดาบชาญที่กำลังลุกขึ้นยืนพลางกุมเอวด้วยความเจ็บปวดดิฉันไม่อยากมีเรื่องค่ะคุณตำรวจแต่ถ้าคุณยังบังคับเนาะ สำเสียงของเธอต่ำลงจนน่าขนลุกดิฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นชาวบ้านกลั้นหายใจแม้แต่เสียงนกที่เคยร้องเจ้ยจ้าก็พลันเงียบเสียงลงดาบตำรวจชาญจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าความรู้สึกสับสนโกรธและกลัวตีรวนกันอยู่ในอกแต่ศักดิ์ศรีของเขาค้ำคอเกินกว่าจะถอยเขาหันไปตวาดใส่ลูกน้องจับมัน เอาตัวไปที่ป้อมตำรวจสองนายก้าวไปข้างหน้า แต่ฝีเท้าของพวกเขาสั่นเทา อัญชันยืนนิ่งแต่รัศมีรอบกายของเธอกลับเปลี่ยนไปมันเข้มข้นขึ้นทรงพลังขึ้นพอดีกับจังหวะที่ตำรวจทั้งสองกำลังจะเข้าถึงตัวเธอพอแล้วแค่คำพูดสั้นๆคำเดียวนั้นกลับทำให้ตำรวจทั้งสองหยุดชะงักราวกับร่างกายถูกสะกดไว้ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่นดาบชาญไม่อาจทนต่อไปได้อีกแล้วเขาคำรามลั่นพยายามบอกตัวเองว่าเขายังเป็นผู้คุมอำนาจที่นี่แต่ลึกๆในใจเขากำลังตระหนักว่าหญิงสาวตรงหน้าไม่ใช่คนธรรมดาและเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ดาบตำรวจชาญ รู้สึกกลัวอย่างแท้จริง บรรยากาศหน้าร้านกาแฟโบราณแห่งนาคำน้อยแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบงันที่น่าอึดอัดชาวบ้านยืนตัวแข็งทื่อบางคนหลบอยู่หลังเสาบางคนทำได้เพียงแอบมองจากช่องประตูไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้พวกเขารู้ดีว่าดาบตำรวจชาญนั้นโหดเหี้ยมเพียงใดแต่วันนี้สิ่งที่พวกเขาได้เห็นกลับเป็นภาพตรงกันข้ามกลางถนนนั้นอัญชันยืนอยู่เพียงลำพังรูปร่างของเธอดูบอบบางใบหน้าอ่อนโยนแต่กระแสพลังรอบกายเธอกลับเหมือนหมอกบางๆที่ทำให้อากาศสั่นไหวแววตาคมกริบแต่ไม่ได้ฉายแววเคียดแค้นมันเหมือนสายตาของคนที่ถูกบีบให้ต้องป้องกันตัวและเบื้องหน้า เธอตำรวจนอกรีสามนายยืนนิ่งงันไม่แน่ใจว่าควรจะทำสิ่งใดต่อไป ลูกน้องคนแรกกระซิบด้วยความกลัวดาบครับ ผมไม่กล้าแตะตัวเธอลูกน้องคนที่สองกลืนน้ำลายเอื้อกใบหน้าซีดเผือดผมก็เหมือนกันครับดาบเมื่อกี้มันเหมือนมีแรงอะไรสักอย่างผลักออกมาดาบชาญสบถพวกแกเป็นลูกผู้ชายกันหรือเปล่าวะ ผู้หญิงตัวแค่นี้ทำไมต้องกลัวแต่กระนั้นก็ไม่มีใครขยับแม้แต่คนเดียวความโกรธที่อัดแน่นอยู่ในอกทำให้ดาบชาญตัดสินใจบุกเข้าไปเองเขาคว้ากระบองยางที่เหน็บอยู่ข้างเอวออกมา ดวงตาเต็มไปด้วยโทสะและความอัปยศสูที่ถูกหยามเกียรติต่อหน้าชาวบ้านแกคิดว่าแกเป็นใคร จะมาทำตัวเป็นผู้วิเศษเหรอเขาเหวี่ยงกระบองเข้าใส่หัวไหล่ของอัญชันแต่ทันทีที่ปลายกระบองสัมผัสกับผิวของเธอ เครง เสียงเหมือนโลหะกระทบกันดังก้องกระบองในมือของดาบชาญกระดอนกลับราวกับฟาดลงบนแผ่นเหล็กกล้ามือของเขาชาว่าไปทั้งแขนชาวบ้านพากันกลั้นหายใจพระเจ้า ไม่ระคายผิวเลยอัญชันเพียงแค่ถอนหายใจแผ่วเบาดิฉันบอกแล้วว่าไม่อยากสู้แต่บัดนี้น้ำเสียงของเธอหนักแน่นราวกับมาจากส่วนลึกของจิตใจที่อดทนมานาน ดาบชาญรู้สึกเหมือนศักดิ์ศรีของเขาถูกเหยียบย่ำจนแหลกละเอียด โดยไม่ทันไตร่ตรองเขาพุ่งเข้าไปหวังจะใช้ท่อนแขนรวบล็อกตัวอัญชันแล้วกดเธอลงกับพื้นแต่ทันทีที่ร่างกายของเขาสัมผัสกับเธอ ผลัก ร่างใหญ่โตของดาบชาญกลับลอยคว้างไปไกลกว่าเดิมกระแทกเข้ากับฝากระโปรงรถกระบะที่จอดอยู่ริมทางอย่างจังโอ้ยชาวบ้านแต่คือถอยห่างร่างของดาบชาญร่วงลงไปกองกับพื้นใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงอย่างสุดขีดอะไรวะเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาแน่ใจว่าอัญชันไม่ได้ชกไม่ได้เตะหรือแม้แต่ขยับตัวด้วยซ้ำแต่เขากลับกระเด็นไปราวกับถูกค้อนยักย้ายที่มองไม่เห็นทุบเข้าใส่เป็นพลังที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ธรรมดา ท่ามกลางความเงียบงันนั้นชายชราคนหนึ่งค่อยๆก้าวออกมาเขาเดินช้าๆโดยอาศัยไม้เท้าที่ทำจากแก่นไม้พยุงใบหน้าเหี่ยวย่นแต่แววตาคมกล้าและเปี่ยมด้วยประสบการณ์เขาคือพ่อใหญ่บุญมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่ชาวบ้านทั้งอำเภอให้ความเคารพนับถืออีหลา พอได้แล้วพ่อใหญ่บุญมีเอ่ยเรียกเสียงเรียกอัญชันหันไปเล็กน้อยแล้วยกมือไหว้ค่ะพ่อใหญ่ชาวบ้านบางคนถึงกับอ้าปากค้างพวกเขาเพิ่งรู้ว่าหญิงสาวคนนี้รู้จักกับพ่อใหญ่บุญมีเป็นอย่างดี พ่อใหญ่บุญมีถอนหายใจยาววิชาคงกระพันของปู่ครูอินนะเขาไม่ได้มีไว้โอ้อวดพลังแต่มีไว้เพื่อปกป้องตัวเองและรักษาคำสัตย์ชาวบ้านพากันตกใจอีกครั้งคำนั้น พวกเขาได้ยินมันอีกแล้ว วิชาของปู่ครูอินวิชาที่หายากวิชาโบราณวิชาสายแข็งที่สืบทอดกันเฉพาะคนในตระกูลและไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถแบกรับพลังของมันได้ ดาบชาญพยายามพยุงตัวลุกขึ้นพลางกุมเอวที่ปวดร้าววิชาบ้ออะไร นั่นมันแค่นิทานหลอกเด็กอย่ามาโกหกข้าแต่พ่อใหญ่บุญมีจ้องมองเขาด้วยสายตาลึกซึ้งเจ้าสิว่าจังใดอีก ในเมื่อเจ้ากระเด็นไปสองเทื่อแล้วโดยที่อีหลาบ่ได้ซูนโตเจ้าเลยดาบชานิ่งอึ้งชาวบ้านเริ่มเข้าใจแล้วว่าหญิงสาวคนนี้ไม่ใช่แค่คนหน้าตาสวยธรรมดาแต่เธอคือผู้สืบทอดมรดกจากบรรพบุรุษอัญชันก้มศีรษะให้พ่อใหญ่บุญมีหลานบ่ย่าใช้เลยค่ะพ่อใหญ่แต่เขาบังคับหลานพ่อใหญ่บุญมีพยักหน้าพ่อใหญ่เข้าใจ พ่อใหญ่เข้าใจความเห็นใจของชาวบ้านเทไปทางอัญชันจนหมดสิ้นไม่มีใครคาดคิดว่าหญิงสาวที่ดูเงียบขรึมคนนี้จะครอบครองพลังที่ยิ่งใหญ่และลึกล้ำถึงเพียงนี้ ดาบชาญที่สูญเสียการควบคุมตัวเองไปแล้วจ้องเขม็งไปยังอัญชันแล้วตะโกนลั่นแกคิดว่าข้ากลัวหรือไง ข้าจะจับแกเข้าคุกให้ได้ ข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานอัญชันส่ายหน้าช้าๆดิฉันไม่ได้ทำร้ายค่ะคุณตำรวจต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนบรรยากาศเงียบลงอีกครั้ง ในที่สุดชาวบ้านบางคนก็รวบรวมความกล้าพูดขึ้นดาบชาญแกนั่นแหละผิดทะเบียนรถเขาก็ครบ แกไปเฮ็ดรถเขาล้มก่อนยังสิไปหาเรื่องเขาอีกแต่ดาบชาไม่ยอมแพ้ความหยิ่งทะนงทำให้เขามืดบอดต่อความจริง เขารีบคว้าวิทยุสื่อสารที่เอวและตะโกนใส่เรียกกำลังเสริมที่อยู่ใกล้เคียงมาที่นี่เดี๋ยวนี้ นี่เป็นคำสั่งชาวบ้านเบิกตากว้างเด็กเล็กบางคนเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัวอัญชันก้มหน้าลงเธอรู้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลงถ้ามีตำรวจมาเพิ่มเธอไม่ต้องการเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งที่บานปลาย เธอจึงพูดกับพ่อใหญ่บุญมีเสียงแผ่วพ่อใหญ่ขลานขอตัวก่อนดีไหมคะไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตไปกว่านี้แต่พ่อใหญ่บุญมีกลับจับแขนเธอไว้อีหลาถ้าเจ้าไปตอนนี้คนที่สิเดือดร้อนคือชาวบ้านเดี๋ยวมันกสิพานไปทั่วตบตีคนบูฮูเรื่องฮูราวไปอีกอัญชันนิ่งไปแววตาของเธอฉายแววเศร้าเธอไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะเธอจริงๆในขณะเดียวกันดาบชาญกลับยิ้มเหี้ยมเขามั่นใจว่ากำลังเสริมที่เรียกมาจะทำให้อัญชันยอมสยบ เพียงสามนาทีต่อมาเสียงมอเตอร์ไซค์ตำรวจก็ดังใกล้เข้ามาตำรวจอีกสี่นายมาถึงด้วยสีหน้าตึงเครียดดาบชาญชี้ไปที่อัญชันจับผู้หญิงคนนี้ตำรวจที่มาใหม่ยังคงสับสนแต่ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งพวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปหาอัญชันยกมือขึ้นเล็กน้อยไม่ใช่เพื่อต่อสู้แต่เป็นเหมือนสัญญาณให้พวกเขาหยุดและน่าแปลกที่พวกเขาหยุดจริงๆไม่ใช่เพราะความกลัวหรือรู้สึกถูกคุกคามแต่เหมือนมีบางสิ่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังกั้นพวกเขาไว้หนึ่งในตำรวจที่ดูอายุน้อยที่สุดจึงเอ่ยถามขึ้นเออ พี่สาวครับจริงๆแล้วพี่เป็นใครกันแน่ครับ อัญชันถอนหายใจเธอไม่อยากเปิดเผยตัวตนแต่สถานการณ์บังคับฉันเป็นแค่หลานสาวของปู่ครูอินค่ะทุกคนในที่นั้นถึงกับสถานชาวบ้านบางคนรีบยกมือพนมขึ้นท่วมหัวพระเจ้า หลานของปู่ครูอินคนที่เขาลือกันว่ามีวิชาอาคมแก่กล้านั่นน่ะเหรอปู่ครูอินเป็นชื่อที่เคยโด่งดังเมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นบุคคลที่ทั้งได้รับความเคารพและยำเกรง เพราะมีวิชาความรู้สูงส่งแต่จิตใจอ่อนโยนท่านไม่ค่อยปรากฏตัวต่อสาธารณะแต่ชาวบ้านรู้ดีว่าท่านเคยช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากพยันตรายมานับครั้งไม่ถ้วนและบัดนี้หลานสาวของท่านกำลังยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาดวงตาของอัญชันคลอหน่วยคุณปู่ของดิฉันท่านเสียไปนานแล้วค่ะดิฉันไม่อยากให้ใครรู้จักเพราะวิชาของท่านดิฉันแค่อยากกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบที่นี่ คำพูดของเธอจริงใจจนชาวบ้านพากันก้มหน้าบ้างก็ซาบซึ้งใจแต่คำประกาศนั้นกลับยิ่งทำให้ดาบชาญรู้สึกเสียหน้าอย่างรุนแรงเรื่องไร้สาระเขาชี้หน้าอัญชันวิชาพวกนี้มันก็มีไว้หลอกคนโง่เท่านั้นแหละ แกมันก็แค่อีโจรที่ทำตัวเป็นผู้วิเศษดาบชันโยนความผิดให้อีกฝ่ายเพราะกลัวจะพ่ายแพ้นั่นทำให้ชาวบ้านเริ่มโกรธพ่อคนหนึ่งก้าวออกมาเล็กน้อยแล้วพูดว่าดาบ พอได้แล้ว พวกข่อยเห็นเบิดว่าไผเริ่มก่อนไผเป็นคนผิดดาบชันตวาดกลับพวกแกจะลองดีกับข้าหรือไง ฮะแต่คราวนี้ไม่มีใครถอยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ดาบชาญตระหนักว่าเขาได้สูญเสียอำนาจในมือไปแล้ว เขาไม่ได้เป็นที่น่าเกรงกลัวอีกต่อไป เขามองอัญชันด้วยสายตาเกลียดชังข้าจะทำให้แกต้องเสียใจ แต่ก่อนที่เขาจะได้ขยับตัว ก๊อกก๊อกเสียงไม้เท้าของพ่อใหญ่บุญมีเคาะลงบนพื้นชายชราจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของดาบชาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งแต่เด็ดขาดพอได้แล้วอย่าเฮ็ดให้เรื่องมันยาวไปกว่านี้เลยบักลา แค่นี้เจ้าก็เฮ็ดให้เครื่องแบบเจ้าขายหน้าพอแล้วอย่าให้มันต้องไปฮอดครอบครัวเจ้าเลยตำรวจทุกนายเงียบกริบแม้แต่ชาวบ้านที่เคยตึงเครียดก็เริ่มผ่อนคลายดาบชาญยังคงตัวสั่นด้วยความโกรธแต่เขาก็ลังเลที่จะก้าวต่อไป อัญชันมองเขาด้วยสายตาสมเพชไม่ใช่ความเกลียดชังคุณตำรวจคะดิฉันไม่อยากแก้แค้นดิฉันไม่อยากให้คุณต้องเจ็บตัว แต่ถ้าคุณยังเลือกที่จะใช้ความรุนแรงดิฉันก็จำเป็นต้องป้องกันตัว น้ำเสียงนั้นนุ่มนวลแต่แฝงไว้ด้วยความเด็ดขาดที่ไม่อาจต้านทานได้ ในชั่วพริบตาศักดิ์ศรีของดาบชาญก็พังทลายลงเขาถูกต้อนจนมุมด้วยความจริงด้วยพยานรู้เห็นของชาวบ้านและด้วยพลังที่เขาไม่อาจเข้าใจได้แต่แทนที่จะยอมแพ้เขากลับวางแผนการชั่วร้ายขึ้นในใจถ้าอยู่ที่นี่ข้าล้มมันไม่ได้ข้าไปที่บ้านมันก็ได้วะใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นมืดครึ้มและอัญชันด้วยสัญชาตญาณอันเฉียบคมสัมผัสได้ถึงความคิดนั้นเธอจ้องดาบชาญเขม็งแล้วพูดขึ้นอย่าทำแบบนั้นอย่าไปที่บ้านของดิฉันดาบชาญสะดุ้งมันรู้ได้ยังไงอัญชันพูดต่อความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัด ถึงแม้ว่าคนคนนั้น จะมีวิชาคงกระพันก็ตามความเงียบเข้าปกคลุมทุกคนนิ่งงัน ในที่สุดอัญชันก็เดินไปพยุงรถมอเตอร์ไซค์สีแดงของเธอที่ล้มอยู่ด้วยการสัมผัสเพียงเบาๆเธอก็ยกรถขึ้นมาราวกับว่ามันเบาเหมือนปุยนุ่นเธอสวมหมวกกันน็อกช้าๆก้มศีรษะเล็กน้อยให้ชาวบ้านแล้วกล่าวขอโทษนะคะที่ทำให้วุ่นวายดิฉันแค่อยากได้รับความเป็นธรรมชาวบ้านรีบตอบกลับบ่ผิดดอกอีลา ระวังโตเดอร์มีอย่างให้ซ้อยกระบอกได้อัญชันยิ้มเล็กน้อย แต่ก่อนที่เธอจะขึ้นรถพ่อใหญ่บุญมีก็ดึงแขนเสื้อเธอไว้แล้วพูดเสียงแผ่วระวังตัวดีๆเด้ออีหลาบักนั่นมันบ่อมจบง่ายๆดอกอัญชันก้มหน้าหลานทราบค่ะพ่อใหญ่ เธอสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วขี่ออกไปอย่างช้าๆทิ้งไว้เพียงความตึงเครียดที่ยังไม่จางหายไปอย่างสมบูรณ์และดาบชาญยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นขบกรามแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นนางเด็กนั่นต้องถูกปิดปากโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าไม่ว่าเขาจะวางแผนอะไรต่อไป มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความพินาศของตัวเขาเอง ค่ำคืนนั้นท้องฟ้าเหนืออำเภอนาคำน้อยมืดสนิทลมกลางคืนพัดเอื่อยๆผ่านทิวไม้สักและกอไผ่ที่ขึ้นอยู่หนาแน่นริมหมู่บ้านเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงมขับกล่อมความเงียบของชุมชนเล็กๆแห่งนี้ในบ้านไม้หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างจากบ้านเรือนอื่นๆพอสมควรอัญชันนั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้องโถงเธอจุดธูปหอมแท่งเล็กๆไม่ใช่เพื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่เพื่อทำสมาธิให้จิตใจสงบกลิ่นไม้จันหอมกรุ่นไปทั่วห้องช่วยให้อากาศและจิตใจผ่อนคลายลงแต่ดวงตาของเธอยังคงเฝ้าระวังตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อตอนกลางวันเธอรู้ดีว่าเรื่องราวยังไม่ จบเธอสัมผัสได้ถึงกระแสความไม่สงบมาตั้งแต่ตะวันตกดินมีบางสิ่งกำลังจะมาไม่จำเป็นต้องมีลางสังหรณ์ใดๆเป็นเพียงสัญชาตญาณของคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับแรงกดดันมานานพอสมควรหน้าบ้านแมวดำตัวหนึ่งซึ่งเป็นแมวตัวโปรดของคุณยายผู้ล่วงลับของเธอชื่อเจ้าโก้นั่งอยู่บนระเบียงปกติมันจะเป็นแมวที่ใจเย็นมากแต่คืนนี้ขนของมันลุกชันหูตั้งตรงอัญชันลูบหัวมันเบาๆมีคนจะมาใช่ไหมโก้แมวตัวนั้นร้องเหมียวเบาๆราวกับจะตอบคำ ในอีกมุมหนึ่งณห้องแคบๆในป้อมตำรวจร้างที่ดาบชาญมักใช้เป็นฐานที่มั่นส่วนตัวบรรยากาศร้อนระอุยิ่งกว่าอากาศข้างนอกดาบชาญนั่งอยู่โดยมีผ้าชุบน้ำแข็งประคบบริเวณเอวที่ฟกช้ำใบหน้าของเขาแดงก่ำดวงตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้นตรงหน้าเขามีลูกน้องคนสนิทสองคนคือวิรัตกับสมศักดิ์ดาบครับบางทีเราน่าจะพอแค่นี้ดีกว่านะครับวิรัตพยายามพูดเกลี้ยกล่อมแต่ดาบชาญกลับขว้างขวดน้ำอัดลมกระแทกผนังเสียงดังพอเหรอ แกคิดว่าข้าจะยอมอยู่นิ่งๆให้มันหยามได้ขนาดนี้หรือไงสมศักดิ์พูดอย่างระมัดระวังแต่ดาบครับชาวบ้านเห็นกันหมดถ้าเราทำอะไรลงไปอีกเงียบดาบชาญตวาดลั่นเขาชี้หน้าลูกน้องทั้งสองสลับกัน เราเป็นตำรวจเราต้องแสดงให้พวกมันเห็นว่าใครใหญ่จะมาแพ้ผู้หญิงคนเดียวได้ยังไง แต่สมศักดิ์กลืนน้ำลายแล้วกระซิบแต่ผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่คนธรรมดานะครับดาบ คำพูดนั้นยิ่งทำให้ดาบชาญเดือดดาลเขาเดินเข้าไปกระชากคอเสื้อของสมศักดิ์เพราะงั้นในคืนนี้เราถึงต้องไปที่บ้านมันไปจับตัวมันมา ทำให้มันรู้สำนึกว่ามันไม่ใช่ใคร วิรัตกับสมศักดิ์มองหน้ากันสีหน้าของพวกเขาบ่งบอกชัดเจนทั้งกลัวทั้งลังเลและรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีแต่ดาบชาญกำลังเดือดจัดจนไม่มีใครห้ามได้เขาหยิบกระบองเหล็กขึ้นมาเหน็บปืนพกไว้ที่เอวแล้วสั่งตามข้ามา คืนนี้เรื่องต้องจบแม้จะไม่เต็มใจแต่ลูกน้องทั้งสองก็จำต้องทำตาม เวลาล่วงเลยถึงสี่ทุ่มเสียงมอเตอร์ไซค์ค่อยๆแล่นมาจอดดับไฟอยู่หน้าบ้านของอัญชันอย่างเงียบเชียบเงาร่างสามร่างลงจากรถคือดาบชาญวิรัตและสมศักดิ์พวกเขาเดินย่องผ่านสวนกล้วยและกอไผ่ที่ขึ้นรกทึบแสงจันทร์ส่องกระทบใบไม้ทำให้เกิดเงาวูบไหวบนพื้นดินวิรัตตัวสั่นดาบครับที่นี่มันดูวังเวงแปลกๆนะครับสมศักดิ์กลืนน้ำลายเมื่อตอนกลางวันพ่อใหญ่บุญมียังบอกเลยว่าอย่าไปหาเรื่องเธอดาบชาญสบถเสียงต่ำไอ้พวกขี้ขลาดนี่มันก็แค่บ้านเก่าๆหลังหนึ่งแต่เมื่อก้าวลึกเข้าไปดาบชาญก็รู้สึกถึงบางสิ่งไม่ใช่เสียงไมค์ น่ะใช่ลมแต่มันเหมือนแรงกดดันเบาๆที่สัมผัสผิวหนังเขาสะบัดมือพยายามไล่ความรู้สึกนั้นไป รีบจับตัวมัน พวกเขาเดินเข้าไปใกล้ประตูหน้าบ้านที่แง้มอยู่เล็กน้อย ภายในบ้านอัญชันยังคงนั่งนิ่งสงบแต่ดวงตาของเธอลืมโพลงเธอรู้ว่าใครมาเธอพึมพำกับตัวเองฉันไม่ควรปล่อยให้เรื่องมาถึงขนาดนี้แต่พวกเขาบังคับฉันเองเธอค่อยๆลุกขึ้นยืนใช้มือสัมผัสผนังบ้านพลางลูบสัญลักษณ์เล็กๆที่แกะสลักไว้บนเนื้อไม้มันคือตราประจำตระกูลสัญลักษณ์นั้นเรืองแสงจางๆราวกับมีชีวิตเสียงฝีเท้าของดาบชาญใกล้เข้ามาเจ้าโก้แมวดำของเธอขู่ฟ่อเบาๆใจเย็นใจเย็นโก้เดี๋ยวฉันจัดการเองอัญชันเดินไปหยุดอยู่กลางห้องรอคอยการมาถึงของพวกเขา ประตูบ้านถูกผลักเข้ามาอย่างแรงปัง ดาบชาญก้าวเข้ามาเป็นคนแรกใบหน้าของเขาเปี่ยมด้วยความรู้สึกของผู้ชนะเจอตัวจนได้นะนางเด็กบ้าเขาใช้คำพูดดูถูกเหยียดหยามวิรัตกับสมศักดิ์ยืนอยู่ข้างหลังด้วยท่าทีอึดอัดและอยากจะหนีไปจากที่นี่เต็มทีอัญชันยืนตัวตรงคุณตำรวจเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตมันผิดกฎหมายนะคะดาบชาญหัวเราะเสียงห้าวข้าเป็นตำรวจข้าจะเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้อัญชันส่ายหน้าช้าๆไม่ใช่ค่ะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจคุณขนาดนั้นคำพูดนั้นยิ่งราดน้ำมันลงบนกองไฟดาบชาญก้าวไปข้างหน้าชี้หน้าอัญชันด้วยกระบองแกทำให้ข้าอับอายต่อหน้าชาวบ้อ หานอคืนนี้ข้าจะจับแกอัญชันก้มหน้าลงเล็กน้อยถ้าคุณยังเลือกใช้ความรุนแรงดิฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากป้องกันตัววิรัตทนไม่ไหวพูดขึ้นเสียงแผ่วดาบครับผมว่านี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยเรากลับกันเถอะครับแต่ดาบชาญกลับตบเข้าไปที่หมวกกันน็อกของวิรัตเงียบปากไป เขากลับไปจ้องหน้าอัญชันแล้วพูดว่ายอมมอบตัวซะดีๆหรือจะให้แต่ยังไม่ทันพูดจบไฟในบ้านก็กระพริบติดๆดับๆแล้วก็ดับวูบลงทั้งห้องตกอยู่ในความมืดมิดลมเย็นเยียบพัดผ่านร่างสมศักดิ์ร้องเสียงหลงดาบครับ ทำไมไฟดับล่ะครับดาบชันรีบเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องไปกลางห้อง แต่ภาพที่เห็นทำเอาเขาตาค้างอัญชันเปลี่ยนตำแหน่งไปแล้ว บัดนี้เธอยืนอยู่ใกล้พวกเขามากขึ้น ทั้งที่ไม่มีใครได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอเลย แก แกไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอัญชันตอบเสียงเรียบดิฉันบอกแล้ว ว่าอย่าบังคับ ดาบชาญเหวี่ยงกระบองสุดแรงแต่ก่อนที่มันจะถึงตัวอัญชัน ผลัก เขากระเด็นไปข้างหลังอีกครั้งราวกับถูกค้อนยักย้ายที่มองไม่เห็นทุบเข้าเต็มอกร่างของเขากระแทกตู้ไม้เก่าจนข้าวของร่วงลงมาระเนระนาดวิรัตกับสมศักดิ์ร้องลั่นด้วยความตกใจพระเจ้าแต่อัญชันไม่ได้ขยับแม้แต่น้อยเธอยังคงยืนนิ่งจ้องมองพวกเขาวิรัตยกมือขึ้นไว้เสียงสั่นเครือพี่สาวครับขอโทษครับ ผมทำตามคำสั่งอัญชันมองเขาด้วยแววตาเข้าใจฉันรู้ว่าพวกคุณไม่ใช่คนเลวแต่สมศักดิ์ที่กำลังขวัญเสียกลับปลดกระดุมซองปืนแล้วพูดว่าอย่าเข้ามานะ ไม่งั้นผมยิง อัญชันถอนหายใจยาวลมในห้องหมุนวนอีกครั้งและทันใดนั้นปืนในมือของสมศักดิ์ก็หลุดออกจากมือไปเองแล้วตกกระทบพื้นเป็นไปได้ยังไง เขาร้องอัญชันตอบดิฉันไม่ชอบความรุนแรงและจะไม่ทำร้ายพวกคุณแต่ดิฉันก็ปล่อยให้ความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นไม่ได้ดาบชายยบยุงตัวลุกขึ้นอีกครั้งแม้จะเจ็บปวดไปทั้งร่างเขาก็ตะโกนลั่นแล้วพุ่งเข้าใส่เธอด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีแต่คราวนี้ พลาก ไม่มีใครเห็นชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นที่เห็นก็คือร่างของดาบชาลอยหวือออกจากประตูบ้านไปกระแทกกับพื้นดินในสวนเขานอนบิดตัวไปมาเหมือนคนหายใจไม่ออกวิรัตกับสมศักดิ์รีบวิ่งออกไปดูดาบ ดาบครับ แต่เมื่อพวกเขาพยายามจะพยุงร่างเขาขึ้นมา ร่างของดาบชาญกลับสั่นเทาด้วยความกลัวสุดขีดดวงตาของเขามองเข้าไปในบ้านราวกับเห็นปากขุมนรกมันไม่ใช่มนุษย์ มันไม่ใช่มนุษย์ อัญชันยืนอยู่ที่ธรณีประตูไม่ได้ดูน่ากลัวไม่ได้ดูโกรธเกรี้ยวเธอยืนนิ่งสงบด้วยบารมีบางอย่างที่ยากจะอธิบายดิฉันเป็นมนุษย์ค่ะคุณตำรวจเสียงของเธอนุ่มนวลแต่คมกริบแต่มนุษย์ที่ถูกสอนมาว่า อย่ากลัวที่จะลุกขึ้นสู้กับความอยุติธรรม คืนนั้นวิรัตอ้อนวอนพี่สาวครับได้โปรดอย่าแจ้งความพวกผมเลยพวกผมแค่ทำตามคำสั่งแค่กลัวดาบชาญน้ำตาไหลออกจากตาของเขาอัญชันมองทั้งสองคนกลับไปซะแล้วไปทำหน้าที่ดูแลชาวบ้านให้ดีอย่าทำตัวเหมือนเขาวิรัตกับสมศักดิ์พยักหน้าอย่างรวดเร็ว พวกเขารีบลากร่างของดาบชาญที่บัดนี้อ่อนปวกเปียกราวกับสูญสิ้นความกล้าหาญในชีวิตไปยังมอเตอร์ไซค์ดาบชาญยังคงพึมพำด้วยความกลัวอย่า อย่าให้มันเข้ามาใกล้ข้ามันเป็นปีศาจ มันเป็นผีอัญชันมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่าไม่ใช่ดิฉันที่น่ากลัวหรอกค่ะแต่เป็นใจของคุณเองต่างหาก ที่ทำให้คุณหวาดกลัว วิรัตกับสมศักดิ์รีบพาดาบชาญจากไปมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาแล่นหายไปในความมืดอย่างรวดเร็วอัญชันยืนอยู่เพียงลำพังในความเงียบเจ้าโก้เดินเข้ามาคลอเคลียที่ขาของเธอไม่เป็นไรแล้วโก้ ทุกอย่างจบแล้ว แต่ที่จริงแล้ว มันยังไม่จบอย่างแท้จริงยังมีผลกระทบที่จะตามมายังมีตำรวจส่วนกลางที่ต้องรับรู้ยังมีชาวบ้านที่จะพูดถึงเรื่องนี้และยังมีการเดินทางที่เธอต้องเผชิญต่อไป คืนนั้นสายลมในนาคำน้อยพัดพาความเย็นเยือกที่แตกต่างไปจากทุกคืนหลังจากเหตุการณ์ประหลาดที่บ้านของอัญชันข่าวหรือเรื่องตำรวจกลางถูกของดีเล่นงานจนล้มทั้งยืนก็เริ่มแพร่สะพัดจากปากต่อปากแต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ความจริงว่าพลังคงกระพันนั้นไม่ใช่ทางออกของทุกสิ่งและอัญชันกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นมาก มันคือหนี้กรรมในอดีตและขีดจำกัดความสามารถของตัวเธอเอง คืนนั้นที่บ้านของอัญชันบรรยากาศเงียบสงัดเธอนั่งอยู่บนเสื่อใบหน้าซีดเผือดหายใจหอบเล็กน้อยบาดแผลภายนอกอาจไม่มีแต่ผลกระทบจากการใช้วิชาเริ่มแสดงอาการร่างกายของเธอร้อนรุ่มเหมือนถูกเผาจากภายในเธอจำคำของปู่ได้ดีว่าวิชาคงกระพันไม่ใช่แค่ศาสตร์แห่งความเหนียวแต่เป็นพันธสัญญาระหว่างวิญญาณและสายเลือดผู้ใช้ต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์หากไม่เป็นเช่นนั้นร่างกายจะค่อยๆถูกเผาผลาญหลานไม่อยากทำร้ายใครเลยเสียงของอัญชันสั่นเครือแต่พวกเขา ไม่เคยให้ทางเลือกหลานเลยพ่อใหญ่บุญมีที่ถูกตามมาดูอาการนั่งอยู่ข้างๆเขาจับมือเธอไว้ ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือเจ้าต้องกลับมาใช้ชีวิตให้ได้ความแค้นบ่ได้ให้อีหยังดอก ในอีกด้านหนึ่งที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอนาคำน้ายบรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าร่างของดาบชาญที่ถูกหามกลับมาเมื่อคืนยังไม่ได้สติเพื่อนตำรวจต่างสับสนว่าจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรในเมื่อแพทย์ตรวจแล้วไม่พบร่องรอยบาดเจ็บภายนอกแต่คลื่นหัวใจของดาบชาญกลับอ่อนลงอย่างน่าประหลาด นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เริ่มกระซิบกระซาบกันบ้างก็ว่าเป็นเรื่องคุณไสยมนต์ดำบ้างก็ว่าเป็นอาการช็อกสุดขีดแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนนิ่งอึ้งคือเมื่อดาบชาญฟื้นขึ้นมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา สิ่งแรกที่เขาทำคือร้องขอให้ย้ายออกจากพื้นที่ทันที ด้วยน้ำเสียงหวาดผวาเขาพูดว่ามีบางอย่างที่ข้าไม่ควรไปต่อก่อนด้วย เด็กนั่นไม่ใช่คนคำพูดนั้นทำให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจลบประวัติการตั้งด่านเถื่อนในคืนนั้นทิ้งทั้งหมดพวกเขาไม่กล้าที่จะสาวความยาวสาวความยืดอีกต่อไป รุ่งเช้าชายชราในชุดสีขาวคนหนึ่งเดินทางมาหาอัญชันถึงบ้านเขาคือพ่อครูเฒ่าผู้ดูแลสายวิชาคงกระพันจากสายเลือดของปู่เธอท่านเดินทางมาด้วยท่าทีสงบแต่รัศมีรอบกายกลับเปี่ยมด้วยเมตตาเด็กน้อยคนนี้ใช้วิชาเกินตัวไปมาก โดยที่ยังไม่ได้รับการชี้แนะที่ถูกต้องท่านกล่าวกับพ่อใหญ่บุญมีอัญชันเงยหน้าขึ้นลูกไม่อยากใช้พลังนี้อีกแล้วลูกแค่อยากมีชีวิตธรรมดาพ่อครูเฒ่ายิ้มนั่นคือเหตุผลที่พ่อมา พ่อจะมาช่วยปิดผนึกพลังส่วนใหญ่ของเจ้าไว้ เพื่อให้เจ้าได้ใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดาแต่การปิดผนึกวิชามีเงื่อนไขที่หนักหะ หน้าหนึ่งอัญชันต้องให้อภัยคนที่ทำร้ายเธอสองเธอต้องปล่อยวางความแค้นที่ฝังลึกมาตั้งแต่การตายของพ่อและสามเธอต้องผ่านพิธีกรรมชำระล้างที่สุสานบรรพบุรุษอัญชันกลืนน้ำลายนี่ไม่ใช่แค่พิธีกรรมธรรมดาแต่มันคือการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดทั้งหมดของตัวเอง ในคืนเดือนมืดพวกเขาทั้งสามคนเดินทางไปยังเนินเขาเล็กๆท้ายหมู่บ้านใต้ต้นโพใหญ่คือที่ตั้งของเจดีย์บรรจุอัฐิบรรพบุรุษของเธออัญชันนั่งขัดสมาธิหลับตาลงพ่อครูเฒ่าเริ่มโปรยดอกไม้และสวดคาถาลมพลันพัดกรูเกลียวกระโชกแรงผืนดินสั่นสะเทือนเล็กน้อยในนิมิตของเธออัญชันเห็นภาพพ่อของเธอยิ้มให้ลูกเอ๋ยวิชาความรู้มีไว้เพื่อปกป้องไม่ใช่เพื่อแก้แค้นน้ำตาของอัญชันไหลอาบแก้มพ่อคะ ลูกแค่กลัวโลกนี้มันโหดร้ายเพราะมันโหดร้ายเจ้าถึงต้องเข้มแข็งในฐานะมนุษย์ไม่ใช่ในฐานะผู้มีวิชา ทันใดนั้นร่างของอัญชันก็กระตุกเกร็งราวกับถูกฉุดรั้งด้วยพลังสองสาย ด้านหนึ่งคือความแค้นที่มอบพลังคงกระพันให้เธอ อีกด้านคือแสงสว่างที่อยากให้เธอกลับเป็นคนธรรมดาปล่อยมันไปเสียงของพ่อครูเฒ่าดังขึ้นอัญชันกัดริมฝีปากร้องให้ออกมาอย่างสุดเสียงลูก ปล่อยวางทุกอย่างสิ้นเสียงนั้นลมก็หยุดนิ่งร่างของเธอทรุดลงวิชาคงกระพันถูกผนึกไว้แล้วเหลือเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆไว้เป็นเครื่องป้องกันตัวยามคับขันเท่านั้น หลายวันต่อมาสถานการณ์ในนาคำน้อยกลับสู่ความสงบเหมือนเช่นเคยแต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปตำรวจนอกรีตที่เคยตั้งด่านรีดไถชาวบ้านไม่กล้าเหยียบย่างเข้ามาในพื้นที่นี้อีกเลยอัญชันค่อยๆฟื้นตัวใบหน้าที่เคยซีดเผือดกลับมามีเลือดฝาดหายใจเป็นปกติพ่อใหญ่บุญมีมองเธอย่างเอ็นดูตอนนี้เจ้ากสิได้ใช้ชีวิตคือเด็กสาวทั่วไปแล้วเด้ออัญชันพยักหน้ารับพลางมองท้องฟ้ายามเช้าขอบคุณค่ะพ่อใหญ่พ่อครูเฒ่าตบไหล่เธอเบาๆจำไว้เถิดหลานเอ๋ยวิชาคงกระพันไม่ใช่ของไว้โอ้อวดไม่ใช่ของไว้กร่างใส่ใครแต่มันคือมรดกที่จะปรากฏคือนอก็ต่อเมื่อผู้ครอบครองถูกบีบคั้นถึงที่สุดและเจ้า ก็ได้ผ่านมันมาแล้วอัญชันยิ้มออกมาได้อย่างเต็มใจเป็นครั้งแรก ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาชาวบ้านได้ข่าวว่าป้อมตำรวจร้างที่เคยเป็นแหล่งซ่องสุมถูกรื้อถอนทิ้งโดยสิ้นเชิงตำรวจที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องถูกย้ายไปประจำที่อื่นส่วนดาบชาญได้ลาออกจากราชการกลับไปทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านเกิดในขณะเดียวกันอัญชันก็กลับไปเรียนต่อในเมืองเพื่อนๆมองเธอเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งไม่มีใครล่วงรู้ว่าการเดินทางภายในใจของเธอนั้นหนักหนาเพียงใดแต่เบื้องหลังรอยยิ้มที่อ่อนโยนนั้นเธอได้เก็บงำบทเรียนอันยิ่งใหญ่ไว้หนึ่งอย่าง พลังที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่การอยู่คงกระพันต่อบาดแผลแต่คือความสามารถที่จะให้อภัยลุกขึ้นยืนและใช้ชีวิตต่อไปโดยปราศจากความกลัวนั่นคือบทสรุปของเรื่องราวหญิงสาวกับวิชาคงกระพันไม่ใช่ในฐานะเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงกลัวแต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่า เกี่ยวกับความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับโลกแห่งความเป็น